บล็อก F นี่วิ่งกัน สิบสอง แล้วครับ
ครับผม
ไม่ธรรมดา
สิบสองแปดฮะ
ต้องบอกว่าเครื่องนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมาเล่นกันเยอะแล้ว
ครับผม
แล้วก็เวลาดีครับ โอ้ยเกี่ยวไม่เข้าอีกแล้ว
ทีเจไปแล้วครับ สิบสองอีกสักทีนะ โอ้สิบสองเก้าครับ โอ้โห สิบสองเก้าก็ตอกสิบสองให้ดูกันอีกครั้งครับ
สวยงามครับ
เขาทำได้ครับ
ต้องขอประทานอภัยผู้ที่รับชมอยู่ในช่วง สองสามตอนที่ผ่านมาพอดีว่าผมต้องมาใช้ GoPro สี่ ซึ่งมันไม่มีการสะเทือน มันก็จะเนี่ยสะเทือนอย่างที่เห็น อ่าก่อนหน้านี้ผมยืม GoPro เก้า ของเพื่อนมาใช้ อันนี้เขาคืนเขาไปละ ผมก็ต้องกลับมาใช้ GoPro สี่ ของผมก่อนที่จะดูนะครับ subscribe, like, share and click the following on the bottom right there. ก็พอดีว่าช่วงนี้ผมก็ถ่าย Honda เยอะนะ ตั้งแต่งาน Honda Day ก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ ถ้าเป็น Honda นะ ชอบเครื่อง H H and F H ยี่สิบสอง หลายคนอยากให้ผมพูดภาษาอังกฤษชัดๆ สอนภาษาอังกฤษก็จัดไปนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ผมไม่ได้เป็นครูแล้วก็ไม่ชอบที่จะสอนใครก็เลยขอนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ก็อู่นี้ก็เป็นอู่หนึ่งที่ทำเครื่อง H นะครับ แล้วก็ผมก็เห็นในเขาวิ่ง circuit แล้วก็ drag ในรถคันเดียวกัน ในรถคันเดียวกันนั้นมันดันเป็นรถ Accord ตาเพชรมาที่ทุกคนเรียกกัน ซึ่ง Accord ตาเพชรมันไม่ได้เกิดมาให้เป็นรถแข่ง แต่คนคนนี้เอามาทำรถแข่งทั้ง circuit และ drag นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเขาทำอะไรกับรถเขาบ้าง แล้วมันแตกต่างกว่า ดี บี เค แอล P อย่างไรนะครับไปติดตามกันครับ ตอนนี้ผมมาถึง ที เจ Fuel นะครับ ที เจ Fuel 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 ไม่ใช่ Fuel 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 นิดนึง ที เจ Fuel ครับ อยู่ที่ถนนพระยาสุเรน ถ้าผมเรียกถูกนะ เดี๋ยวถามเขาอีกทีหนึ่ง ก็ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายของ Injector Shop นะฮะ แยกออกมาอยู่ตรงพญาสุเรนนะครับ เจ้าของเขาก็แข่งรถ ซุปเปอร์เทอร์โบ โตโย โตโยต้องเข้าแล้ว แล้วก็ Drag Honda Day Honda Day เหมือนจะไปทุกปี โบชีเยอะแยะมากมาย เทอร์โบ เห็นข่าวว่าจะมีโปรเจกต์เทอร์โบเขาด้วย O-ring ต่างๆ นี่ก็มีครบนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นเป็นเครือข่ายของ Injector Shop นี่ก็เป็นห้องล้างหัวฉีด เทสหัวฉีด เป็นเครื่องยี่ห้อเดียวกันกับอังกฤษเขาใช้ ตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอยู่ เดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์เจ้าของแป๊บนึง โอเคมาสัมภาษณ์กับเจ้าของกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ครับผมนิวทีเจฟูช็อปครับพี่
นิวนะคุณนิวนะ
ครับผม
เอ่อ ที เจ ที เจ นี่คืออะไร
ทีเจก็เป็นชื่อของลูกสาว
อ๋อ
อ่าฮะทีเจก็ทับทีมจ๋าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ โอเค แล้ว
<laughs> ฮะ
ที เจ นี่อยู่ที่ไหน หมายถึงว่าร้านเนี่ยอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่รามอินทราหลังแฟชั่นไอแลนด์ครับ
ครับผม
ฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าถนนอะไรพระยาสุเรนมั้ย
พระยาสุเรนครับพี่
อ๋อ โอเคแล้วใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถมาติดต่อได้
ครับ
ที่นี่รับทำอะไรบ้าง
ก็มีโอเวอร์ฮอนหัวฉีดเครื่องยนต์เบนซินทุกรุ่นนะครับผม
ครับ โอเวอร์ฮอนหัวฉีดโอเค
ใช่ได้ทุกรุ่นเลย
อ่า
ครับรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าอะไรได้หมดเลยครับ
อ่า อ่า อ๋อ ก็เน้น ก็คือเป็นร้านหัวฉีด
ใช่ร้านหัวฉีดก็มีจำหน่ายหัวฉีดจำหน่ายปั๊มติ๊กพวกหัวเทียนคอยจุดระเบิดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
หลักๆก็แก้รถที่มีอาการสะดุด
อืม
เร่งไม่ขึ้น
อืม
อืดกินน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น basic ที่จะต้องตรวจเช็คนะถ้ารถมีอาการแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมว่าผมว่ามันสำคัญเพราะว่าเอ่อผมก็เคยซื้อขายรถมือสอง
ครับ
แล้ว เวลาผมได้รถมาอย่างสิ่งแรกที่ผมทำเลยคือเช็คหัวฉีด
ครับ
ซึ่งมันก็ผิดปกติทุกคันอ่ะเพราะว่ารถมันหลายปีใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกคันพี่ ครับ
สมมติว่ารถเดิมเนี่ย
ครับ
อยากจะอัพหัวฉีดมันมันจำเป็นไหมมันได้ไหมหรือยังไง
ถามว่ารถเดิมโรงงานเลยนะพี่
อ่าฮะ
รถเดิมโรงงานอัพได้ไหม อัพเพื่อที่เราจะเติมน้ำมัน อี แปดห้า เนี่ยคืออัพได้
อ๋อ
แต่คือ อี แปดห้า เนี่ย รถมันต้องการน้ำมันที่จะเพิ่มขึ้นจากของเดิมนะพี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือ อี แปดห้า เนี่ยมันจะถ้าเกิดรถบ้านทั่วไปเนี่ย เราใส่ไปแล้วมันจะกินน้ำมันกว่าเดิม
อ่าฮะ
ฮะ
อ่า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 แล้วแล้วอย่าง
ใช่
อี ยี่สิบอ่ะ
อี ยี่สิบ ถามว่าหัวฉีดเดิมที่รถที่รองรับนะ กับรถเก่าๆนะ รถรุ่นเก่าพวกยุค เก้าสิบ เลย อี ยี่สิบ ถามว่า overhaul หัวฉีดไป อัพเป็นสแตนเลสไปสามารถเติมได้เลยนะพี่
อ๋อก็เข้ามามามาแปลงนิดนึง
อียี่สิบ แปลงนิดนึงใช่ใช่เพื่อที่เปลี่ยนกองเข้าไปเพื่อที่จะให้มันทนกว่าเดิม
แปลงนิดนึงก็ได้ แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะเอ่อ สมมติเขาใช้รถรุ่นเก่าที่ใช้น้ำมันปกติทั่วไป
ครับ ครับ เก้าห้า อะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่
อ่าเก้าห้าแล้วเขาอยากที่จะมาเปลี่ยนเป็น อี แปดห้า หรือ อี ยี่สิบ ประโยชน์ ของมันคืออะไร
เออคือ อี ยี่สิบ ก็คือได้ ราคาที่ถูกกว่าแล้วพี่
น้ำมันถูกกว่า
ใช่น้ำมันถูกกว่าเลยหนึ่งไปประหยัดเลย save เลย
อ่า อ่า
เราได้จำนวนลิตรเพิ่มกว่าแน่นอน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้ว อี ยี่สิบ เนี่ยผมว่าโอเคนะพี่ หัวฉีดเดิมก็ใช้ได้อะเติมได้แต่ถ้าเกิดเราจะ
<laughs>
อี แปดห้า รถเดิมรถบ้านเลยที่ไม่เราไม่เคยพวกดูแลพวกกองในถังน้ำมันพวกปั๊มติ๊กอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อีแปดห้า
อืม
ผมคิดว่ารถบ้านเลยไม่เหมาะ
อืมอืม
นะ มันคือมันต้องทำทั้งระบบอะพี่
ครับอ๋อโอเค
ทั้งสายน้ำมันทั้งตัวกองเบนซินกองเชื้อเพลิงอะไรแบบเนี้ยครับผม
จะดีกว่าทำทั้งระบบจะดีกว่า
ใช่แต่ผมแนะนำนะ รถบ้านนะ อี ยี่สิบ พอพี่
ครับ
หัวฉีดเดิมนี่แหละ
แค่นี้ค่าจริงๆค่าน้ำมันมันก็ประหยัดกว่าแก๊สโซฮอล์เยอะแล้ว
โอเวอร์ฮอน ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
จากเราเติม เก้าสิบห้า อยู่เนี่ยเราเราลดมาได้แค่ อี ยี่สิบ นี่ผมคิดว่าก็ save ค่าน้ำมันได้เยอะแล้วนะ
ครับ
ฮะ
แล้วรถปีอะไร ขึ้นไปมันถึงใช้ อี ยี่สิบ อยู่แล้ว
รถใช้ อี ยี่สิบ อยู่แล้วใช่ไหมพี่ รถปีใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพันสิบ ขึ้นไปนะพี่ใช่
สองพันสิบ แต่ถ้าเพราะฉะนั้นถ้ารถต่ำกว่าสองพันสิบ
E
บางรุ่นก็จะก็
บางรุ่น
สามารถปรึกษาได้ถ้าเขาอยากจะอยากจะเติมเป็น
ได้ปรึกษาได้ครับ
อี ยี่สิบ หรืออีแปดห้า
ครับ
ก็ตาม
ได้ครับ
เราสามารถปรึกษาได้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่สมมติเรารถ
ได้ครับ
Honda Jazz จี ดี อยากเป็น อี ยี่สิบ
แจ๊ส จี ดี อยากเป็น อี ยี่สิบ ใช่ไหมค่าใช้จ่ายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพี่
อุ้ยถูกนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับฮะฮะ
คุ้ม <laughs> คุ้มมากนะ คุ้มมากนะกับการได้เติมน้ำมันที่ถูก
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ basic ทั่วไปร้านทั่วไปก็อยู่ที่หัวละสี่ร้อยอยู่แล้ว
มาอ่า
ฮะต่อหัว
อ่า อ่า
นะครับ
แล้วแล้วล้างหัวฉีดอ่ะเราคิดเท่าไหร่
ล้างล้างหัวฉีดเหรอเบ็ดเสร็จแล้วของแจ๊ส จี ดี รวมค่าแรงทุกอย่างนะพี่อยู่ประมาณ
ครับ
สี่สี่สิบหกค่าแรงสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทแค่นั้นนะไม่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 ข้ามสองพันนะ
อืมโอเค อ่าเพราะมันต้องมีการรื้อการประกอบการล้างการอะไร
ครับ ใช่ มันเสียงดังไม่ได้ยินแน่นอนพี่
อ่าไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่อง
ใช่
เอ่อรถดีกว่า อ่าที่ผมมาอันนี้เขาให้เขาทำงานกันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องรถที่ผมมานี่ผมสนใจ ตรงนี้
หลักๆเลยมาหา Accord
Accord คือผมเป็นคนที่ถ้าเป็นเครื่อง Honda เนี่ยผมชอบอ่า
ครับ
H
ครับ
เอ่อเคยขับ Prelude แล้วมากับเครื่องนี้แล้วมัน
ครับ
ไม่รู้สึกมันอะ
ใช่
ตอนนั้นคือป้ายแดงนะแล้วมันขับสนุกมากเพราะนั้นก็
ครับ
แล้วก็น้อยคนที่จะ ใช้เครื่อง H ในการแข่ง
ครับ ครับ
อาพอดีผมมาได้ติดตามและเห็นกันนี้ใช้ H ก็เลย
ครับ
อยากจะมาลองดูว่าทำอะไรยังไงกับมันบ้าง
ครับ
เคยทำเคยทำเครื่องตัวอื่นไหม
เครื่องเครื่องตัวอื่นเหรอพี่ ของคันนี้เหรอ
หมายถึงว่ากับกับ Honda ตัวอื่นไม่ใช่ไม่คันเครื่อง
Honda ตัวอื่นก็มีพวก
ซีรีส์อื่นอะไรเงี้ย
B พวก D พวกเนี้ยครับผม
อ่า อ่า
อ่ะส่วน
แล้วทำไมทำไมถึงเลือกใช้
คือตรงนี้
H
H คือมันตรงรุ่น
อ๋อตรงรถคือเรามีรถอยู่แล้ว
ตรง body อยู่แล้วใช่เรามีรถอยู่แล้วครับ
ครับ
เป็นมรดก
มา <laughs> แล้วเราเราเราเริ่มจากการแข่งอะไร
<laughs> ก็เริ่มจากก็ไปวิ่ง bracket ก่อนเมื่อ
แมเก็ต
เจ็ดแปดปีที่แล้วพี่
อ่า
วิ่ง bracket แล้ว ชอบ <laughs> เป็นคนชอบอยู่แล้วซนอยู่แล้วด้วยพี่
<laughs> อ่า จริงๆวิ่ง bracket ก็คือ drag
ใช่ drag ครับ
แล้วอยู่ดีไปลงสายเลี้ยวได้ไง
สายเลี้ยวก็ มีพี่คนหนึ่ง
อ่าฮะ
กาลาดแปดแปดพี่เกม
อ่าอ่าอ่า
อ่าพาผมไปนู่นนี่นั่นไปดูเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ลองขับดู
โอ้คนนั้นก็สายเลี้ยวอยู่แล้ว ครับ
ก็ชอบนะ
ชอบ
<laughs> มันมันมีมันมีโอกาสที่เราจะได้แก้ตัวพี่
แต่ ถูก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  drag นี่คือ
ใช่ นั่นแหละ
drag นี่คือ
แต่แต่ได้คือรันเดียวจบใช่รันเดียวจบแล้วจบเลยถ้าพลาดมาก็นั่นแหละครับ
จบแล้วจบเลย <laughs> อ่า อย่างที่ผมพูดอะว่าอ่าถ้าสมมติมีคนถามว่า drag กับ circuit มันแตกต่างยังไงบอก drag ทำรถปีหนึ่งวิ่งเก้าวิ
ครับ
<laughs> แต่ circuit สมมติทำรถปีหนึ่งโอ้โหวิ่งครึ่งชั่วโมง
ใช่
<laughs> มันได้เต็มที่กับมัน
วิ่งวิ่งวิ่งมันได้เต็มที่กับมันพี่ครับ
ใช่ไหม คันนี้ทำอะไรกับมันไปบ้างครับเครื่องตัวนี้
ตัวนี้เหรอพี่เป็น ตัวนี้เป็นเครื่องลูกใหม่อะนะ
อ่า
ที่ผมอันนี้ทำขึ้นมามีท่อนล่าง
ครับ
เป็นลูกลูกเดิมพี่แปดสิบเจ็ดมิล
ครับ
แล้วก็ช่วงชักเราขยับขึ้นจาก เก้าสิบจุดเจ็ด เป็น เก้าสิบห้า
ครับ
ครับผมเสร็จแล้วฝาก็มี มี cam มีสปริงวาล์วมี retainer
อืมก็ก็
basic ทั่วไปเลยทำกำลังหัด
ก็เยอะอยู่นะเออก็เยอะอยู่นะหม้อน้ำใหญ่มาก
ครับ ครับ
อ่า
ไม่มีไหลก็ไดเรก
ลิ้น
ใช่ลิ้นเก้าสิบครับ
มันไม่มีเอ่อ ไอ้ท่อไอดีเอ้ยหมายถึงว่า ไอดีเหรอสำหรับรุ่นนี้
ไอ ดี คอ ไอดีเหรอพี่
คอยดีอ่ะ
นี่ไงตัวนี้คือคอ ไอ ดี มัน
ไม่หมายถึงว่าของซิ่ง
ของซิ่งมีนะพี่เป็นของสกัง
อ๋อ
แต่คือผมทดลองดูแล้วของสกังกับตัวเนี้ยเหมือนกับว่าสกังมันจะใหญ่เกินไป
เอ่ออากาศมัน
ใช่
นั่นเกินไป
ใช่เพราะเพราะว่าลองเอาขึ้นกราฟ dyno ปั๊บสกังคอมันจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับ
ไม่ข้ามนี้
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยใช้ของเดิมเนี่ยพี่
ครับ
ของตรงรุ่นเลย
อ่า
เสร็จขวานด้านในมี
อ๋อมีขยาย
modify ขยายแล้วเสริมขึ้นมา
อ๋อ โอเค โอเค
ตัวนี้โดดไปหลังจากทำอย่างนี้มานะอย่างอื่นปกเดิมทุกอย่าง
อ่า
พอโดดขึ้นมาเกือบยี่สิบเจ็ดพี่
โอ้เยอะนะ
ครับ
เยอะนะ อันนี้คือเครื่อง circuit
เครื่อง circuit ครับ
แล้วเครื่อง drag
เครื่อง drag อยู่นู่น
อยู่ตรงโน้น ดูหน้ามาดูดิ
เครื่องลูกนี้ที่วิ่ง Honda Day ล่าสุด นะครับ
ครั้งแรกจำได้ไหมครั้งแรกที่เราวิ่งเราได้เวลาเท่าไหร่
ครั้งแรกที่วิ่ง ของเครื่องลูกนี้นะพี่อยู่สิบ
ครับ
สิบสามสี่
สิบสามสี่
สามสี่สิบสามหนึ่ง
อ่าฮะ
เร็วสุดเร็วเร็วสุดนั้นสิบสิบสามสองป่ะที่พี่จิมมี่ไปถ่าย
น่าจะใช่
ถ่ายวิดีโอให้อ่ะใช่เครื่องลูกเนี้ย
อ่า อ่า
สิบสามสอง
อ๋อ แล้วเวลาที่ดีที่สุดของเครื่องตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่สิบสองแปด
สิบสองแปดแล้ว
สองแปดหนึ่งครับ
โอ้โหมันก็โดดลงมาเยอะนะ
เยอะเลยพี่
แล้วตอนนั้นตอนที่เวลามันลงมาขนาดนั้นคือ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่วิ่งสิบสองหรือเปล่า
ครั้งแรกเลยพี่
โอ้โหมันใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะลงมา
เจ็ดปี เจ็ดปีพี่กว่าจะลง
<laughs> อ่าคนคิดว่าคนคิดว่า drag ง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายนะถ้าไม่ได้แบบโถมเต็มที่
ครับมัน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 ไม่ได้ง่ายเลยครับผม
อ่าถ้าไม่ได้โถมเต็มที่แล้วก็สนุกไปเรื่อยๆ
เป็นคนลุกเลย <laughs> นะตัวตัวเองก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะลงขนาดนี้
<laughs> อ่า
ตั้งใจนะก็สิบสามศูนย์ก็โอเคแล้วครับ
ตอนที่ขับตอนที่ขับผ่านเส้นแล้วกลับมา
ครับ
รับ
โอ้ย
ใบแล้วเรารู้เวลาเราเรารู้สึกไง
รู้ รู้สึกดีใจมาก
อ่า
ยิ้มทั้งวันสบายใจทั้งวัน
<laughs> อ่าแล้วจากจากจากที่ได้วิ่งสิบสามมาโดยตลอดแล้วลงมาสิบสองเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไป
<laughs> ก็คือเปลี่ยนไปอะเหรอพี่ traction แล้วก็อัตราทดของเกียร์ใหม่
อ๋อโอเค
ครับจัดทรงใหม่
อ่าอ่าอ่ามันก็เรื่องมันก็เรื่องของรายละเอียด
ครับ ใช่รายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ได้จากพวกรุ่นพี่มา
ข้อเสียของ drag เนี่ยที่ผมเห็นนะมัน
ครับ
คือมันต้องใช้เงินพอสมควรในการที่ทำและลองแต่การที่เราจะลองเยอะๆมันกลับกลายเป็น
ครับ
มันก็เหมือนกับเสียเวลาของเครื่อง
ครับ
นะเพราะเครื่องมันมีอายุการใช้งานใช่ไหมตอนที่เราทำมาเพราะฉะนั้นมันก็จะลองเยอะๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องพัง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ใช่เพราะของผมก็ เครื่องเสร็จเกียร์ต่อแต่เกียร์นี่หนักเลย
อ่า อ่า
เฮดเฮดเปาะมากพี่เกียร์
เหรอ
ถ้าเกิดใครติดตามผมอยู่นะฮะเกียร์โอ้โหเกียร์เยอะมาก
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs> เมื่อเมื่อเมื่อหมายถึงอะไรเฟือง
ยก เฟืองด้วยแล้วหลักๆเลยลูกปืนตูดเกียร์ของ
อ่า
H ชอบแตกเนี่ยอย่างตัวเนี้ยล่าสุด
อ๋อ อ่า
ลูกเกียร์ผม พวกเนี้ยจะไปหมดเลย
อืม ไอ้พวกนี้มันก็มันก็ยี่ห้อ โอ อี เอ็ม
เนี่ยครับไปหมดเลยพี่
อืม
ไม่เหลือลูกปืนติดตูดเกียร์ไปปั๊บคราวนี้เกียร์เด้ง
น่ะ อ่า
นี่ลูกนี้ที่ผมไว้วิ่ง drag
อืม
ที่วิ่ง Honda Day ล่าสุดคือลูกนี้ผมถอด overhaul เรียบร้อยละ
โหงี้มันก็ โหงี้รถคันนี้ทั้ง circuit ทั้ง drag ก็
ใช่เปลี่ยนหมดพี่
ถ้าถ้างานติดกันก็ต้องยกเข้ายกออกกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
<laughs> แหมลงทุนจริง
ก็คือเดี๋ยว มี คอนเซปต์ใหม่อีกคันหนึ่ง H Turbo
ๆ H Turbo รถอะไร
เป็น ท้ายก้อน Accord ท้ายก้อน
โอ้โหเฮ้ยน่าอันนั้น
ยัง Accord เหมือนเดิม
อ่าอันนั้นน่าสนใจ
ครับ
น่าสนใจ H Turbo ด้วย
ใช่ครับอ่าตอนนี้กำลังคุยกับ พี่ชาติอยู่พี่แจ็คสุนสยามกับอาจารย์ก้าเลสซิ่ง
อ่า อ๋อโอเค
ว่าจะออกมาในแนวไหนแต่ของเตรียมไม่ครบหมดละ
อ่า ครับ
อ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่เสร็จ
ก็
ไม่เมื่อไหร่เริ่ม
เมื่อไหร่เริ่มเนี่ยปีนี้ผมต้องวิ่ง Super Turbo ทั้งปีเลย
ให้จบก่อน
ใช่ให้จบก่อน
อ่าฮะ
นะครับแต่รถก็ระหว่างนั้นก็ทำเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อืมน่าสนใจไอ้คันคันนี้ก็ถ้าทำเมื่อไหร่ก็บอกผมด้วยแล้วกัน
ใช่ อ่าได้เดี๋ยวผมส่งข่าวไปแต่แต่มีทำอยู่แล้วของมารอครบหมดละ
<laughs> น่าสนใจ อ่า
เหลือแค่คนประกอบ
อ๋อโอเค
ฮะ
ประกอบนี่คือใครแจ็คเหรอ
พี่แจ็คครับ
รอกันต่อไป <laughs> งานก็เยอะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็พี่แจ็คกับพี่ก้าเป็นคนดูแลให้
ครับเดี๋ยวขอดูในรถหน่อย
ได้เลยครับ รถเดิมเลยพี่ body ยังไม่ได้เอาออกเลย
โอ้นี่
<laughs> ของ
<laughs> ถ่วงถ่วงน้ำหนักกันเต็มที่
ใช่
อ๋อมันก็มีเกียร์ไอ้ด้ามเกียร์เนี่ยมันมีของ H หรือว่ามันสามารถที่จะแปลง
ตัวนี้เป็นของ K ครับผม
ของ K แต่แปลงใส่ได้
ใช่ K และแปลงใส่ได้ครับผม
อ๋อ
นะฮะ body ก็เดิมทุกอย่างพี่
ครับ
รถยังไม่ได้จูนกะให้พี่จิมมี่ลองขับหน่อย
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ได้ละเห็นเบาะแล้วนั่งไม่ได้ <laughs> อ่า
ใช่มีประมาณนี้พี่
อ่า
ครับ
Circuit แล้วก็ขับเอง
ครับขับเองด้วยแล้วก็ถ้าเกิด หลักๆก็ให้ชีวินรุ่นน้องขับ
อืม
ฮะแต่คือปีนี้ผมขอขับเอง
ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าทำอย่างนี้พีระวิ่งอยู่เท่าไหร่
พีระดีสุดนะพี่ตอนนี้กับ body ตันร้อยวิ่งอยู่หนึ่งสิบห้า
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีสิบห้า
สิบห้าเฮ้ยโอเคถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
ครับ
ถือว่าเร็วแล้ว
หนึ่งสิบห้ากับท้ายยาวๆรถหนักด้วย
อ่า แล้ว ช่วงล่างช่วงล่างใช้อะไร
ช่วงล่างตัวนี้เหรอพี่เป็นโช้คของ Gico Racing เสร็จแล้วพวกบูทต่างๆก็เป็นยูริเทนบางตัวนะ
ครับครับ
เสร็จแล้วของเดิม
อืม
ของแท้อะพี่เบิกห้างมา
ครับ ครับ
ครับเราใช้แค่บางตัว
อืม แต่จริงๆแล้ว
ที่เป็นยูริเทน
จริงๆแล้วถ้าไม่ได้แบบ รถแข่งจ๋า
ฮะ
ของของโรงงานน่ะดีสุดละ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันทนกว่ามันไม่แตกไม่ร้าวนะ
ใช่มันทนกว่าครับผม
ไอ้ตัวไอ้เครื่องเครื่อง drag นี่ได้กี่ม้า
เครื่อง drag นี่สองร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบแล้วเครื่องเนี้ย
เครื่องตัวนี้ยังไม่ได้จูนเลยพี่ <laughs> ยังไม่ได้จูนเลยครับก็หวังไว้ที่สักสองร้อย
อ๋อยัง
สองร้อยสี่สิบ
อืม
เพราะว่าเครื่อง
ก็
drag กับเครื่อง circuit มันต่างกันพี่
แข่งกันอ่าการจูนอะไรก็ต่างกันด้วย
ใช่คือใช่การจูนอะไรมันต่างกันก็คือเอาให้มันเย็นไว้ก่อนเหนียวเหนียวดีกว่า
อ่าตอนแรกผมก็คิดว่าเออ ทั้ง drag ทั้ง circuit เลยในเครื่องตัวเดียวเออก็
<laughs> ครับ คือเปล่าพี่คนคนคนละตัวกัน
<laughs> เออ แต่ดูอย่างนี้ก็ก็ เอาเรียกว่าใจรักดีกว่าสามารถที่จะยกเครื่องเข้าเครื่องออกใช่ไหมแข่งอะไรก็เอาเครื่องนั้นลงมาหย่อนใส่
ใช่ใช่ ครับ ใช่ก็ได้พวกน้องๆทีมงาน
อ่า
ช่วย
อ่า
<laughs> ฮะ
ก็อ่าฝากหน่อยว่า ที เจ Fuel อยู่ที่ไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่ง
อ่าร้านตั้งอยู่ที่พระยาสุเรนสามสิบเจ็ดนะครับพี่อ่าอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟปัญญาแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์
ครับ ครับ
ครับ
อืมมันมีอะไรก็สามารถติดต่อได้
ใช่มีอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
Facebook ก็ ที เจ Fuel
Facebook ก็ ที เจ Full Shop เลยครับผม
อ่าฮะโอเคได้วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
คุณนิวมากนะครับ
ครับพี่
มาที่ได้ คือให้มาให้วัยรุ่นได้รู้จักกับ H หน่อยเพราะส่วนใหญ่ที่ไปแต่ละอู่มันก็นั่นแหละอย่างที่รู้
เอสใช่ ฮะ
ดี บี เค แอล อะไรก็ว่ากันไป
ครับใช่
H ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่น่าเล่น
ฮะ
เพราะว่ามันอะไรสองพันสองร้อยซีซี
ใช่ครับผมสองพันสอง
ใช่ไหม สองพันสองโอเคได้วันนี้ขอบคุณคุณนิวมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับผมครับสวัสดีครับ พาพาพี่จิมมี่นั่งยุคเก้าศูนย์หน่อย
<laughs> อันนี้ นอกรอบ
นอกรอบเหรอ
อ่าสัมภาษณ์นอกรอบ คุณนิวนี่ ทำไมถึงได้มาเอ่อเปิดร้าน
เปิดร้านเหรอพี่
เปิดร้านเนี้ยร้านเอ่อหัวฉีด
ได้โอกาสจากเอาตรงๆนะพี่กิต
อ่า พี่กิตกิตเอ่ออินเตอร์ช็อป
อิน Injector Shop Thailand
ครับ
นะครับพี่กิตก็ เป็นคนสร้างสร้างสร้างฝันผมมาเลยล่ะ
เหรอแล้วแล้วนิวคือตอนวัยรุ่นนี่ทำอะไร
ตอนวัยรุ่นเหรอพี่ก็ทั่วไปอีเล็กเก๊กก๊อก
อ่า
ขับรถแว้นนู่นนี่นั่น
อ๋อโอเค
ฮะ จะได้มาเจอ กับรุ่นพี่ที่ดีอะพี่ในขับพวก Accord พวกนี้นะก็ได้
ครับ
Accord มาคันนึงก็เจอพี่เจนพี่เจนก็แนะนำ
ครับ
พี่กิตพี่เอกพี่แจ็คพวกนี้รู้ให้รู้จัก
อ่า
อ่าก็ได้ คอนเทนต์หรือได้อาชีพมาจากพวกพี่ๆแหละครับ
ก็ดีนะก็คือเรา เราก็ได้มาเจอสังคมที่ดี
ครับ
อ่าแล้วเขาก็นำพาเราไปในทางที่ดี
ครับ
เออก็ถือว่า ได้เปิดได้มีโอกาสเปิดร้านแล้วก็มันก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ ครับ
โอ้ดีจังเลย
ขอขอบคุณมากเลยนะพี่ <laughs> ขอบคุณพี่ๆที่ผมเอ่ยชื่อมานี่แหละ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ถ้าไม่ได้พวกพี่เขาก็แย่
แต่
ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนพี่
พี่พี่อ่าพี่พี่ที่เขาดูอยู่เขาก็รู้แหละเขาก็รู้แหละอ่าอ่า
ฮะ ครับ
แล้วคันนี้เอ่ออิซูซุ
<laughs> ดากอน
ผมไม่ผมเคยมีตัวแรกตัวดากอนนะ
ครับ
ตัวแรก ก็ยังตอนนี้ก็ยังอยากได้อยู่นะ
อันนี้ก็มรดกเหมือนกันพี่
นะ <laughs> ผมมีรถมรดก เครื่องเดิม
เครื่องเดิมไดเรก
ก็ไปทำอะไรเพิ่มจุกจิก
ก็ ทำปั๊มก็มีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า อะไรเนี่ย
อ่า
แล้วก็ คันนี้ก็มีเกียร์มีอะไรครบหมดแล้วเหมือนกัน
อ่า นี่ก็ เรียกว่าให้ดูไลฟ์สไตล์ของของคุณนิว
ใช่คือ
อ่าฮะก็เล่นรถมาตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็ได้มาเปิดร้านอ่ามีร้านที่สามารถเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่ คือความความความฝันเมื่อก่อนเราก็มองเขาแล้วพี่เนาะ
กับ
รุ่นนี้โอ้โห
โคตรเท่ <laughs> โคตรเท่เหมือนกันเหมือนกันตอนเด็กๆผมเห็นแบบเขาแต่งกันแล้วแบบอยากได้
แต่งหล่อมาก <laughs> ใช่
ก็ขอพ่อซื้อพ่อก็ซื้อให้
อันนี้พ่อก็ซื้อให้เหมือนกัน
อ่า <laughs> เออมันสวยมันสวย
<laughs> ฮะ
แต่ผมเคยไปเห็นคันหนึ่งนะ คือ คือเห็นเมื่อปีที่แล้วอะสภาพป้ายแดงคือเขา
ฮะ
restore ทั้งคัน
อืม
สวยมาก
คันนี้ยังเดิมๆนะพี่สีเดิมหมดทุกอย่างเลย
สวยมาก อ่า อ่า
เดี๋ยวเราเรามาพาพี่จิมมี่มาทานกาแฟหน่อย
<laughs> อ่านะครับก็ นะครับได้รู้จักทำความรู้จักกับคุณนิว
ครับ
กันนะว่า
สินน้ำใจ
เขาเป็นเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงทำอะไรงานอดิเรกคืออะไร
ครับ ครับ
ก็เขาก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็
ครับ
ก็รอดูกันต่อไปครับว่าอนาคตเขาก็จะขยายกิจการหรือเปิดไดโนไหม
เออ dyno เหรอพี่กิตก็เย็บเย็บมานะเอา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 
<laughs>
dyno ด้วยดิ
อ่ากิจเดี๋ยวกิจจะลงทุนให้นะครับ <laughs> อ่าก็
<laughs> นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะก็
ครับ
ทำความรู้จักไว้กับ TJ Fuel นะคุณนิวใครอยู่แถวพญาสุเรนหรือว่า
ครับ
ก็เรียกละแวกรามอินทราเอ่อแฟชั่นไอแลนด์แถวๆนี้แหละก็แวะมาได้
ครับ ครับ
นะครับ มาสอบถามมันก็ได้
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด subscribe like share แล้วก็ กดติดตาม following นะครับ
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ